กิจวัตรประจำวันของออสตินสุดหล่อประจำบ้านของเราก็คือ ตื่นเช้ามาเขาก็จะมานั่งรออยู่ที่ประจำของเขา รออะไร รอทำไม แล้วก็รอนานแค่ไหน ต้องติดตามชมว่าออสตินมานั่งทำความสะอาดตัวเอง เพื่อสิ่งไหน และเขารออะไร ไปชมกันค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่ออสตินรอคอย รอนานแค่ไหนเขาก็รอเพื่อสิ่งนี้ เป็นอะไรที่พูดได้เลยว่า ประมาณว่าเสือหิว <laughs> อันนี้เป็นแมวหิว ไม่รู้หิวมาจากไหน ไปเที่ยวไหนมาไม่รู้ อาหารเช้าก็จะประมาณนี้ก็คือเนื้อไก่สดหนึ่งชิ้นเล็กๆ แล้วก็มีอาหารเม็ดตามปกติ แล้วก็มีลูกอมขนมขบเคี้ยว เม็ดสองเม็ดประมาณนี้ออสติน อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ อร่อยไหม <laughs> ไม่สน <laughs> ไม่สนนะกินอย่างเดียว ออสติน ฮัลโหล ออสติน ออสติน เฮ้ย อร่อยไหม อร่อยไหมครับ <laughs> ไม่สนเลย หิวจัด สงสัยจะหิวจริงๆ มองหน้า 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 มองหน้าแบบไม่อิ่มประมาณนี้ไหม หรือมองหน้าแบบไหน <laughs> เหมือนจะไม่อิ่ม